สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์ prompt สร้างภาพเท่ๆนะครับ เป็นรูปภาพผู้ชายที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปเปลี่ยน prompt เอานะครับ โดยนะครับ prompt มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือการวาดภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่เสมือนจริงนะครับ ที่สมจริงสามารถดูเวลาได้นะครับ จอแสดงผลมีพื้นหลังเป็นรูปชายหนุ่มรูปหล่อสวมสูทนะครับ โดยมีทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นฉากหลัง โทรศัพท์เนี่ยให้อยู่ในแนวทะแยงมุมบนแผงกระจกโปร่งแสงอย่างนี้นะครับ เอาไปปรับเอาได้อีกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ prompt ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Bing Image Creator นะครับ จากนั้นเราก็วาง prompt ลงไปนะครับ Ctrl V นะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้างขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อ Bing ทำการสร้างภาพขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็จะเอาภาพไปสลับใบหน้านะครับ ที่เว็บ Swap AI อีกทีหนึ่งนะครับ Swap Face นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับก็จะได้ภาพมือถือออกมาลักษณะนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเรามาดูผลลัพธ์กันครับนี่เราชอบภาพไหนนี่นะครับ ภาพนี้ก็เท่ดีนะครับ นี่ภาพนี้ก็เท่ดี นี่ก็เท่ดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แค่นะครับดาวน์โหลดภาพนะครับเนี่ยดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟไว้ก่อน จากนั้นเราก็ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Swap Face นะครับเนี่ย Swap Face ทีนี้ผมจะไปใช้ Face Swapper นะครับเนี่ยตัว F สีดำๆเนี่ยนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับทุกครั้งที่เราเข้ามาเว็บนี้จะได้เครดิต 6 นะครับ ก็คือสลับใบหน้าทีละ 6 ภาพได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาอัปเดตใหม่เลยนะครับ สามารถที่จะสลับใบหน้าแบบหลายๆหน้าด้วย multi face ได้แล้วนะครับผมจะไปที่ Swap Face Now ตรงนี้นะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับลำดับที่1นะครับเห็นไหม1 2 3เนี่ยนะครับ1เขาบอกว่า add your image นะครับก็คือใส่ภาพที่เป็นใบหน้าของเราเข้ามาก่อนนะครับใบหน้าของเราเข้ามาก่อนนะครับนี่นะครับภาพที่เห็นใบหน้าเราชัดเจนเนี่ยนะครับใส่เข้ามาแบบนี้ก่อน จากนั้น target ก็คือเราจะเอาหน้าเราไปใส่ภาพอะไรนะครับ ก็คือภาพที่เราทำ AI มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยภาพนี้นะครับ แล้วเราก็แค่ start face swapping แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เพราะฉะนั้นในการสร้างภาพด้วย AI เนี่ยมันก็จะมีอยู่2 step นะครับก็คือ step แรกสร้างภาพขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ step ที่ 2 ค่อยมาสลับหน้านะครับค่อยมาสลับใบหน้านะครับ ถ้าเราทำออกมาแล้วนะครับ prompt ยังไม่โดนใจ เราก็แค่ปรับ prompt ใหม่นี่นะครับที่แล้วนะครับ เราก็ดาวน์โหลดภาพนี้ไปใช้งานต่อไปนะครับนี่นะครับก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่สนใจเรื่อง AI นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ